อ่ะกินเข้าไปนี่มันอาหารหมานี่คะฉันบอกให้กินแกก็ต้องกินหนูกินไม่ลงหรอกค่ะหนูเป็นคนนะคะฉันบอกให้กินไงถ้าแกไม่กินแกเจ็บตัวแน่ค่ะค่ะเข้าใจแล้วค่ะอย่าตีหนูเลย ฮ่าฮ่าฮ่าดีมาก เอ๊ะแกไอทำไมเนี่ยดูสิน้ำลายแกน่ะเลอะเสื้อฉันหมดเลยหนูไม่ได้ตั้งใจนะคะมันสำลักออกมาเองแบบนี้แกต้องโดนสั่งสอนนี่แน่โอ๊ย
ทำเสื้อฉันเปื้อนเหรอนี่แน่นางเด็กบ้าทำเสื้อฉันเปื้อนทำไมแกต้องโดนดีอย่างนี้
โอ๊ยอย่าตีหนูเลยค่ะโอ๊ย โอ๊ยเจ็บ ปล่อยหนูเถอะค่ะโอ๊ยอย่าตีหนู แม่ของฉันเสียชีวิตไปได้ไม่กี่เดือนพ่อก็มีภรรยาใหม่ภรรยาใหม่ของพ่อเขาใจร้ายกับฉันมากทั้งดุด่าทุบตีบางทีก็ให้กินอะไรก็ไม่รู้หลายครั้งที่พ่อฉันเห็นว่าฉันโดนแม่เลี้ยงรังแกยังไงแต่พ่อกลับไม่ปกป้องฉันเลยทุกวันนี้ฉันทุกข์ใจมากแม่จ๋าหนูคิดถึงแม่จังเลยถ้าแม่ยังอยู่หนูคงไม่มีสภาพแบบนี้โธ่ลูกแม่ช่างน่าสงสารจริงๆไม่ต้องเป็นห่วงนะลูกแม่ยังไม่ไปผุดไปเกิดหรอกแม่จะขอปกป้องลูกจากนางแม่เลี้ยงใจร้ายให้ถึงที่สุดนางมิวกี้ นางมิวกี้แกอยู่ไหนเนี่ยได้ยินฉันไหมหนูอยู่นี่ค่ะฉันเรียกแกตั้งนานแกมาทำอะไรอยู่ไปกราบรูปแม่มาแม่แกตายไปตั้งนานแล้วจะไปกราบไปไหว้ทำไมสิ่งที่แกทำไปเขาไม่รับรู้อะไรหรอกป่านนี้ไปเกิดใหม่แล้วมั้ง แกไม่ต้องมาตีหน้าเศร้าฉันอยากกินชาร้อนๆไปชงให้ฉันเดี๋ยวนี้ทำไมแกชอบใช้งานลูกของฉันจังฮะลูกฉันไม่ใช่คนรับใช้นะเสียงอะไรอะเสียงอะไรเหรอคะหนูไม่เห็นได้ยินเลยเสียงเหมือนแม่แกเออไม่มีอะไรแกรีบไปชงชาให้ฉันได้แล้วค่ะชามาแล้วค่ะอุ๊ย อ้ายร้อนนางมิวกี้แกแกล้งฉันเหรอเปล่านะคะหนูไม่ได้ตั้งใจยังจะมาแก้ตัวอีกเดี๋ยวตบหน้าคว่ำเลย อย่า นี่ อุ๊ย ฉันตบตัวเองทำไมอะมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฉันบังคับมือตัวเองไม่ได้เลยลองตบนางมิวกี้ดูอีกทีสินี่นี่นะ ตบตัวเองอีกแล้วอะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเกิดเรื่องแบบนี้กับฉันได้ยังไงฉันกำลังเอาคืนในสิ่งที่แกเคยทำกับลูกสาวของฉันนะสิ ผีหลอกนางมิวกี้นั่นนั่นผีแม่แกไหนคะหนูไม่เห็นเลยเอะอะโวยวายอะไรกันเนี่ยคุณคะฉันโดนผีเมียเก่าคุณหลอกอะฉันกลัวมันมีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอคุณบ้าไปกันใหญ่แล้วนี่ ไอ้ไอ้อย่าทำฉันฉันเจ็บไอ้ไอ้ปล่อยฉันไอ้อย่าตีฉันไอ้ฉันเจ็บปล่อยฉันไปปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ ลูกฉันเจ็บแบบไหนแกก็ต้องเจ็บแบบนั้นคืนแกยังทำลายลูกของฉันอยู่แล้วก็แกเตรียมตัวตายได้เลยฉันอยู่บ้านหลังนี้ไม่ได้แล้วมันเฮี้ยนเกินคุณคะนับจากนี้เราเลิกกัน อ้าวเลิกกันง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ แม่จ๋าเป็นแม่จริงๆเหรอจ๊ะที่เคยปกป้องหนูไม่ให้แม่เลี้ยงใจร้ายมาทำร้ายหนูขอบคุณแม่มากๆเลยนะจ๊ะถึงกายแม่จะไม่อยู่แต่ใจแม่อยู่กับลูกเสมอ